ประธานคมช.ผู้โค่นรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณเมื่อปี 2549 อดีตผบ.ทบ.อีกคนที่กำลังอยู่ในแวดวงการเมืองกับพรรคมาตุภูมิ หลังสถานการณ์สลายการชุมนุมนปช.การเมืองจะไปทางไหนชายชุดดำเป็นใครทักษิณจะกลับมาได้หรือไม่ฟังคำตอบจากเขาพลเอกสนธิบุญยรัตกลินประธานที่ปรึกษาพรรคมาตุภูมิและอดีตประธานคมช.
อืม
มาแล้ว
คึกคักไหมฮะ
ครับ
ฟังเพลงแล้ว
ครับคึกคักครับโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ครับไปที่คุณจอมขวัญนะครับพร้อมที่จะสัมภาษณ์ท่านพลเอกสนธิแล้วครับ
ใช่ครับ
ค่ะและอย่างที่บอกคุณกนกคุณสุวิทย์ไว้นะคะว่าเราอยู่ในกรมทหารราบที่ 11 นะคะแล้วเราก็อยู่ที่หน้าบ้านรับรองซึ่งท่านใช้พักอาศัยอยู่ณตอนนี้นะคะหลายเรื่องทีเดียวที่เราจะต้องถามประธานที่ปรึกษาพรรคมาตุภูมิท่านนี้ในหลายๆหมวกด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญท่านบอกแล้วว่าท่านน่ะตื่นทุกตี 5:30ดูข่าวบ้างไม่ดูข่าวบ้างข่าวไหนเครียดไม่ดูเพราะว่าจริงๆแล้วตัวท่านรู้ดีกว่าข่าวที่ออกมาอีกนะคะพล.เอกสนธิบุญยรัตน์กลินค่ะสวัสดีท่านค่ะ
สวัสดีครับ
อย่างที่ท่านคุยให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะบอกว่าคือดูหัวข้อข่าวก็รู้แล้วว่าข้างในเป็นยังไง
ครับ
แสดงว่าในช่วงที่ผ่านๆมาหรือนับตั้งแต่ที่ท่านตัดสินใจจะทำงานการเมืองเนี่ยก็ได้เข้าคลุกวงใน
ครับ
ข่าวที่ออกกับวงในของจริงที่ท่านนั่งอยู่ด้วยเนี่ยเหมือนกันไหมคะ
คือข่าวเนี่ยผมยังต้องมองข้อเท็จจริงว่า อ่านจากหัวข้อข่าวใหญ่เนี่ยมันบางทีเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ข้างในได้ว่าเนื้อหาข้างในจะเป็นอะไรเพราะส่วนมากนักข่าวที่เป็นสายทหารสายการเมืองสายเศรษฐกิจอะไรพวกนี้ก็มีความคุ้นเคยกันมันทำให้เราสามารถวิเคราะห์
ค่ะ
หัวข้อข่าวกับเนื้อหาเนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้ก่อนที่จะต้องไปอ่าน
ค่ะ เพราะส่วนหนึ่งท่านเป็นคนในข่าวด้วยนะคะ
คือต้องเรียนรู้ก่อน
ค่ะ นับตั้งแต่ที่ พูดง่ายๆนะคะถอดเครื่องแบบหลังจากที่เกษียณแล้วนะคะแล้วก็เข้าสู่การทำงานการเมือง ชีวิตเปลี่ยนไปไหมคะ
จริงๆแล้วมันก็เปลี่ยนไปนะเพราะว่าแต่ก่อนนี้ชีวิตเราเนี่ยมันมีสเกจวลของมันอยู่ตารางของมันอยู่แต่พอตอนนี้เนี่ยมันไม่มีตารางมันก็ขึ้นอยู่กับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเราว่าเราจะกำหนดให้มันเป็นอย่างไรนะ
ค่ะ
มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งสบายใจด้วย
เป็นทหารกับเป็นนักการเมืองงานไหนหนักกว่ากันคะ
คือตอนนี้มันเหมือนก็ยังไม่ได้เป็นนักการเมืองเต็มตัวนะฮะ
ค่ะ
เพียงแต่เข้ามาเริ่มจ่ออยู่เฉยๆแต่ว่าชีวิตทหารเนี่ยเราทำมาทุกวันทุกวันเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนก็เป็นรูทีน มันก็เลยเป็นปกติของชีวิต
ค่ะ
เราสร้างชีวิตประจำวันด้วยกฎกติกาที่เราวางไว้นั่นก็คือตอนนี้มันหมดไปแล้วตอนนี้เรากำลังออกมาอยู่ในอีกภาพหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในกรอบใดกรอบหนึ่ง
ค่ะเท่าที่ท่านได้เริ่มต้นเส้นทางการเมืองนะคะท่านมองว่าการเมืองเป็นเหมือนที่คนข้างนอกเขาว่ากันไหมคะว่า การเมืองซับซ้อน การเมืองวุ่นวายการเมืองต้องมีพรรคมีพวกการเมืองโอ้โหเยอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นในแนวไม่ดีซะด้วยซ้ำเป็นอย่างที่เขาว่ากันไหมคะ
คือ ต้องยอมรับว่าการพัฒนาการในการเมืองเราเนี่ย เราเอา สังคมวัฒนธรรมของเราเนี่ยเข้าไปใส่มากจนเกินไปบางทีไม่ได้เอาทฤษฎีเนี่ยเข้ามาจับ
ค่ะ
มันทำให้การวิวัฒนาการทางการเมืองของเราเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นระบบเท่าไหร่นะครับอันนี้ มันก็เลยทำให้รูปแบบการเมืองการปกครองบ้านเราเนี่ยมันถึงก้าวช้าไปข้างหน้าไปสู่การเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงมันจะไปยาก
ค่ะ
เพราะเรามาเอาสังคมเราเนี่ยเข้าไปอิงกับมากเกินไป นะฮะ
เพราะเป้าหมายที่ต้องการจะเปลี่ยนการเมืองไหมคะเลยตัดสินใจ ย้ายมาอยู่ฟากร่วมรัฐบาลแล้ว
คือจริงๆแล้วมันก็ไม่เชิงนะฮะ
ค่ะ
การที่เราจะย้ายจากอีกซีกหนึ่งมาอยู่อีกซีกหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเรานะครับมันอยู่ที่คณะกรรมการอยู่ที่สสแต่ละท่านจะต้องไปคิดกันคือการทำงานของพรรคมาตุภูมิเนี่ยผมพยายามที่จะทำพรรคเนี่ยให้มันเป็นองค์กรนะครับไม่ใช่พรรคเนี่ยเป็นทำให้เป็นสถาบัน
ค่ะ
นะครับไม่ใช่เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งใครเป็นเจ้าของก็สามารถตัดสินใจได้คงไม่ใช่อย่างนั้น
ค่ะ
นะเราให้ทุกคนในพรรคเนี่ยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจในคราวนี้ ฉะนั้นจะเห็นว่าเมื่อตัดสินใจออกมาแล้วเนี่ยคะแนนมันต่างกันอยู่คะแนนเดียวว่าจะร่วมหรือไม่ร่วม เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยในเมื่อทางฝ่ายร่วมเนี่ยมันมากกว่า ก็ต้องบอกทางฝ่ายที่น้อยกว่าถึงแม้ว่าจะต่างกันแค่เสียงเดียวก็ต้องยอมรับว่าต้องยอมรับนะนี่ประชาธิปไตยนะเอาละเราจะเข้าร่วมนะ นั้นบางท่านก็ไม่สบายใจแหละครับการที่มาเข้าร่วมแต่ก็ในเมื่อเราตกลงว่าเราจะเข้าทุกคนต้องทำใจใหม่ให้เข้าไปสู่ตรงจุดตรงนั้น
ค่ะ ท่านพล.เอกสนธิได้ประเมินไหมคะว่าการเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยจะได้อยู่ในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลอีกสักนานแค่ไหนก่อนที่จะถึง หลายคนบอกว่าคงเป็นยุบสภามากกว่าครบวาระนะคะ
คืออันนี้มันอยู่ที่ทางด้านของรัฐบาลนะครับว่าจะสามารถประคอง ความเป็นผู้ปกครองหรือความเป็นผู้บริหารได้มากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับเสียงในสภา การที่ทำไมถึงพรรคมาตุภูมิไม่มีส่วนก็ไปมีส่วนร่วมในคราวนี้เนี่ยมันก็ต้องมองในตัวเลขที่เรามองกันอยู่ว่าถ้าเผื่อเลขมันมากเท่าไหร่ความเข้มแข็งของรัฐบาลนี้จะมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นการที่พรรคมาตุภูมิได้มีโอกาสเข้าไปเนี่ยถือว่ามีส่วนทำให้ตัวเลขของพรรคร่วมรัฐบาลมันมากขึ้นความเข้มแข็งมันก็มากขึ้น
ค่ะ
อันนี้มันเป็นธรรมชาติของ
พล.เอกสนธิ ได้คาดการณ์เบื้องต้นไหมคะว่ารัฐบาลหลังจากปรับครม.
ครับ
แล้วนะคะจะอยู่ได้นานที่สุดเนี่ยถึงสักกี่เดือนหรือครบวาระเลยคะ
มันอันนี้คงตอบยากนะฮะมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ผมมองดูในกรุงเทพจากการเลือกตั้งสกสขเมื่อคืนนี้เนี่ย มีแนวโน้มว่าทางรัฐบาลเนี่ย มีความชื่นชมมีความชื่นชอบของประชาชนเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ
รัฐบาลก็จะต้องไปคิดว่าการเดินไปข้างหน้าความได้เปรียบตัวเนี้ย มันจะได้เปรียบมากขึ้นหรือว่ามันจะเริ่มลดลงอันนี้รัฐบาลต้องเอาไปคิดแหละถ้าเผื่อว่าได้เปรียบรัฐบาลก็จะต้องพยายามทำให้มันได้เปรียบมากที่สุด
ค่ะ
ถ้าเผื่อมันอยู่ในสภาวะที่จะต้องตัดสินใจอันนี้ก็แล้วแต่รัฐบาลก็ต้องคิดนะครับ
ค่ะ
การจะยุบ หรือลาออกหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่รัฐบาลต้องดูความได้เปรียบของการเลือกตั้งในคราวหน้าเป็นหลัก
เป็นเสียงที่ได้เห็นภาพคนเมืองนะคะในการสะท้อนถึงพรรคแกนนำรัฐบาลแต่ในอีกทางหนึ่งท่านคาดว่าเสียงที่สะท้อนออกมาเมื่อวานนี้กับเสียงคนอื่นๆ
ครับ ครับ
ทั่วประเทศในหลายๆภาคทุกๆจังหวัดเนี่ยนะคะจะออกมาในแนวเดียวกันไหมคะ
มันก็มีส่วนเป็นแนวโน้มอันหนึ่งนะฮะเป็นแนวโน้มอันหนึ่งที่ว่ามันน่าจะจับตามองได้ในแนวทางนั้นเหมือนกัน
ค่ะการที่มาตุภูมิมาร่วมรัฐบาล แอบถามเบื้องหลังค่ะ
ครับ
ว่าคุยกันนานแค่ไหนคะ กว่าจะมาถึงวันนี้
จริงๆแล้วเนี่ยพอผมก็มองอย่างที่ว่าไงว่าตัวเลข ของทางฝ่ายรัฐบาลเองมันมีเพียงพอไหมกับการที่พรรค เพื่อแผ่นดินเนี่ยนะฮะถอนออกไปเนี่ยมันมีเท่าไหร่ออกไปเท่าไหร่แล้วจะกลับเข้ามาเท่าไหร่อันนี้รัฐบาลจะต้องประคองตัวเลขตัวนี้เอาไว้ให้ได้เปรียบให้มากที่สุด
ค่ะ
อันนี้เป็นธรรมดาก็พยายามที่จะหาตรงไหนที่จะไปกันได้
ค่ะ
อันนี้พรรคมาตุภูมิเนี่ยเราเป็นพรรคที่จะไม่มีความขัดแย้งกับใครนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนซีกไหนเราจะไม่แม้กระทั่งสีใดๆเราก็จะไม่เราจะอยู่ตรงกลางๆเพราะว่าสังคมไทยมันอยู่ในสภาวะที่มีความแตกแยกอยู่ในขณะนี้เนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องหาความเป็นกลางหาทำอย่างไรที่จะให้คนที่กำลังขาดที่พึ่งเนี่ยให้เป็นที่พึ่งได้นั้นพรรคมาตุภูมิจะไปอยู่ตรงกลางนะครับไม่ว่าจะเรื่องของ ความขัดแย้งทางสังคมไม่ว่าจะเรื่องของความเหลื่อมล้ำทางสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับและแม้กระทั่ง ความแตกต่างของความไม่เป็นกลางเนี่ยเราทำให้มันเป็นกลางให้ได้นี่ในนโยบายหลักของพรรคจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ทางรัฐบาลเนี่ยใครเป็นคนมาคุยกับพล.เอกสนธิคะเรื่องของการร่วมรัฐบาล
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคณะทำงานของมันอยู่นะครับคณะทำงานอยู่ฉะนั้นตรงนี้ตัวเราเองเนี่ยคงจะไม่เข้าไปยุ่งในเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
คณะกรรมการในการประสานงานของเขาเขาต้องว่ากันไป
เขาแอบเกี้ยวพรรคมาตุภูมิมานานหรือยังคะ
คือจริงๆแล้วอย่างที่ว่าไงว่าพรรคมาตุภูมิกับทุกพรรคเนี่ยเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันอยู่
ค่ะ
นะครับ
การมาของพรรคมาตุภูมิคราวนี้เมื่อสักครู่นี้ในรายการก็แอบแซวไปนิดนึงนะคะบอกว่าเอ๊ะจริงๆถ้าดูเฉพาะในชื่อของมาตุภูมิเนี่ย3ที่นั่ง
ครับ ครับ
แต่การได้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ
ไม่ธรรมดานะคะท่าน
ครับ
ต้องมีความสนิทสนมหรือว่าสนิทชิดเชื้อหรืออย่างน้อยคือน่าจะมีอะไรที่เห็นไปในทางเดียวกันอย่างหนักแน่นกับพรรคแกนนำอย่างประชาธิปัตย์
ครับ
สิ่งนั้นคืออะไรคะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องของ เพราะปกติแล้วพรรคมาตุภูมิอย่างที่ผมเรียนนะพรรคมาตุภูมิเนี่ยเป็นพรรคที่วิวัฒนาการมาจากพรรคเก่าแก่
ค่ะ
นะครับอันนี้ฉะนั้นความสัมพันธ์กับทุกพรรคความสัมพันธ์กับนักการเมืองอดีตนี่ผมถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตั้งแต่อดีต นะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ จะทำอะไรนี่มันง่ายไปหมดนะครับ
ในส่วนของการมาร่วมคราวนี้มีการตกลงกับรัฐบาลไว้ไหมคะว่า นอกเหนือจากตำแหน่งที่อาจารย์มั่นได้เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังแล้วเนี่ยนะคะพรรคมาตุภูมิอยากจะมีบทบาทแบบไหนในการร่วมรัฐบาลคะ
ครับ เราคงไม่ได้คิดไปถึงตรงนั้นนะฮะว่าเรามีส่วนเข้าไปร่วมเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นว่า ในคณะกรรมการเรามองว่าการที่เข้าไปร่วมกับไม่ร่วมเนี่ยอะไรมันดีกว่ากัน